After Work Podcast Give you good inspiration. สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work ในยุคสมัยนี้ในแวดวงธุรกิจหรือในงานภาคอุตสาหกรรม เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า Big Data กันบ้างไหมครับ ปัจจุบันธุรกิจแนวหน้าของโลกได้ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลในการตัดสินใจต่างๆ เพื่อเป็นการได้เปรียบคู่แข่ง ยิ่งมีข้อมูลมากและฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ยิ่งทำให้ตัดสินใจได้ถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น จึงทำให้ผู้ประกอบการต่างๆ เริ่มหันเข้ามาสนใจในการเก็บข้อมูลจากลูกค้ามากขึ้น หรือการนำเอาฐานข้อมูลเดิมที่มีอยู่นำออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้ว Big Data คืออะไร Big Data ก็คือปริมาณข้อมูลที่มีจำนวนมากมหาศาล ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เช่นข้อมูลที่ได้จากการทำธุรกิจ ข้อมูลการซื้อขายสินค้าจากลูกค้า ข้อมูลการเข้าออกสถานที่ หรือข้อมูลการใช้บริการของโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งข้อมูลที่มีจำนวนมากขนาดนี้ ถ้าใช้ซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ธรรมดา จะไม่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ให้มีประสิทธิภาพได้ จึงจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ๆ มาประมวลผล การวิเคราะห์จึงจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงก็คือ ข้อ หนึ่ง เอ ไอ Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ เป็นการวิเคราะห์เชิงลึก มีความฉลาดคล้ายมนุษย์ แต่เป็นการประมวลจากข้อความรับเข้า แล้วแปลงมาเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่ต้องการ ข้อ สอง Machine Learning คือการสอนให้อัลกอริทึมเรียนรู้ เพื่อที่สามารถประมวลผลตัดสินใจด้วยตัวเองได้ จากข้อมูลที่ป้อนเข้าไป ข้อ สาม Deep Learning เป็นวิธีประมวลผลแบบขนาน โดยสามารถเรียนรู้และประมวลผลจากข้อมูลจำนวนมาก ด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้ว Big Data มีความสำคัญอย่างไร คือถ้าหากได้ข้อมูลจากแหล่งที่เป็นประโยชน์ต่อการวิเคราะห์ ก็จะทำให้เราสามารถเข้าใจและเข้าถึงผู้บริโภคหรือลูกค้าได้มากขึ้น ทำให้รู้พฤติกรรมในเชิงลึกของลูกค้า เพื่อนำเอาไปวางกลยุทธ์ทางการตลาดได้ตรงจุด หรืออาจจะนำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปพัฒนาสินค้าหรือการบริการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นขอยกตัวอย่างการนำข้อมูล Big Data มาใช้งาน เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ หนึ่ง Netflix ได้มีการเก็บข้อมูลประวัติการเข้าชม การกดปุ่ม pause หรือการใช้อุปกรณ์อะไรในการเข้าชม โดยจะนำข้อมูลเหล่านี้มาเป็น Data เช่นผลวิเคราะห์ เพื่อที่จะได้นำเสนอหนังหรือการบริการให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้ตรงจุดที่สุด ซึ่งทำให้มีจำนวน Subscriber ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้าน และมีผลประกอบการอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ สอง ส่วนของวงการยานยนต์ การใช้เทคโนโลยีของรถยนต์ไร้คนขับ คือจะใช้ เอ ไอ เป็นหน่วยประมวลผล แต่จริงๆแล้วอีกปัจจัยที่จำเป็นและสำคัญมากก็คือ Big Data Analytics สาเหตุที่ต้องมี Big Data Analytics เพราะว่าในการออกแบบอัลกอริทึมในการขับขี่ จะต้องประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆมากมาย เช่น สภาพแวดล้อมต่างๆ รอบตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นพื้น ถนน เลน รถยนต์ที่วิ่งสวนกัน หรือสัญญาณจราจร และอื่นๆอีกมากมาย การรับรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องอาศัยเทคโนโลยี computer vision หรือเซ็นเซอร์มาวิเคราะห์ เพื่อที่จะให้เกิดความแม่นยำที่สุด ซึ่งถ้าจะให้เกิดความแม่นยำได้มากที่สุด จำเป็นต้องพึ่ง Big Data เข้ามาใช้งาน ดังนั้นการเก็บข้อมูลพวกการขับขี่ และวิดีโอเคลื่อนไหวของวัตถุต่างๆ ในรอบตัวรถ ทั้งในกลางวันและกลางคืน หรือสภาพแวดล้อมต่างๆ จึงจำเป็นอย่างมากในการประมวลผล เช่น Tesla ได้มีการเก็บข้อมูลการขับขี่ มาแล้วมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านไมล์และนี่ก็คือข้อมูลอย่างคร่าวๆที่ผมจะขออธิบาย เผื่อท่านใดอาจจะเคยได้ยินคำว่า Big Data แต่ยังไม่ทราบว่าหมายความว่าอะไร สุดท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ Think About Well เว็บไซต์คนดี ดอท คอม และ เทคทอล์กไทย ดอท คอม ด้วยครับ ก่อนจะจบคลิป รบกวนฝากติดตาม ไลค์ และแชร์ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ผมจะนำสาระดีๆมาแชร์กันเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ After Work สวัสดีครับ